สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru Elly ในวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ Kru Elly จะพาเด็กๆไปเที่ยวป่าชายเลนกันค่ะ ป่าชายเลน หรือเรียกอีกอย่างว่า ป่าโกงกางนั่นเอง ป่าชายเลนคืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ ป่าชายเลนคือ ป่าที่ประกอบไปด้วยพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์หลายๆชนิดนะคะดำรงชีวิตรวมกันในสภาพแวดล้อมนะคะ ที่เป็นดินเลน น้ำกร่อย และมีน้ำทะเลท่วมถึงอย่างสม่ำเสมอค่ะ ป่าชายเลนส่วนใหญ่นะคะ จะมีไม้โกงกางนะคะ เต็มทั่วป่าชายเลนเลยนะคะ และก็มีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ เช่นนะคะปลาตีน ลิงแสม ปูแสม กุ้งก้ามกราม หอยกาบ นกนางนวลนะคะ และก็เป็นที่วางไข่นะคะ ของสัตว์น้ำนานาชนิดอีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของป่าชายเลนนะคะ คือช่วยรักษาระบบนิเวศให้สมดุลนะคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์บก สัตว์น้ำนานาชนิดเลยนะคะ ช่วยป้องกันการเซาะพังทลายของหน้าดินด้วยนะคะ และก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะ ใครเคยไปเที่ยวป่าชายเลนบ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนสระเอือกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปพร้อมกันเลย สระเอือ เกลือ เจือ เตือ เบื่อ เรือ เด็กๆน่าจะอ่านกันได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ หยิบหนังสือร่องรอยการเรียนรู้นะคะ เปิดไปหน้าที่ 22 โอเค หน้า 22 เลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลน อย่างที่ Kru Elly ได้กล่าวมาข้างต้นเลยนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นเข้ามาในป่าชายเลนนี้เลย ก็จะมีนกนางนวล ช้างมีไหมคะ ไม่มีนะคะ หอยกาบ ปูแสม แล้วก็ปลาตีนค่ะ นะคะ แล้วก็มาเขียนนะคะคำศัพท์ อย่างเช่น มีรูปปลาตีน เด็กๆก็เอาคำว่าปลาตีนมาเขียนตรงนี้เลยนะคะ มีปลาตีน มีหอยกาบ ปูแสม นกนางนวล ต่อไปหน้า 23 นะคะ เหมือนเดิมเลย เขียนหมายเลข 1 ถึงหมายเลข 4 ลงในวงกลมนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ เอาไกลสุดเป็นเลข 1 เลยนะคะ ไกลสุดแล้วค่อยๆใกล้เข้ามาหาตัวเราเองนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อค่ะ ต่อไปใบงานนะคะ แผ่นนี้ค่ะ บวกเลข 2 หลักนะคะ ง่ายๆเลย บวกด้านหลังก่อนนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ เขียนลงไปเลยค่ะ และก็ยังมีแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ หน้าที่ 4 ค่ะ นี่เลย ส่วนที่ 1 ขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น ทำไมกับทำไม อ่านเหมือนกัน แต่นะคะ ตัวสระไม่เหมือนกัน มีสระไอไม้มาลายและก็สระไอไม้ม้วน คำไหนที่ถูกต้องขีดเส้นใต้เลยนะคะ ต่อไปส่วนที่ 2 เติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์ค่ะ เขามีรูป เห็นไหมคะ รูปแรก เกี่ยวกับสระไอไม้มาลายและไม้ม้วนนะคะ มี จะเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าไหค่ะ แล้วมีไข่อยู่ข้างใน อย่างเช่น ในไหมีไข่ไก่ นะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ป่าชายเลนขอจบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ